เดี๋ยวช่างถ่ายวิดีโอละ อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอช่างไหมครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมแอร์ แขวนนะครับ แต่มาติดผนังนะครับ Carrier นะครับ น่าจะใช้มาประมาณสามสิบปีได้นะประมาณ นะต่อ Carrier โอเคมีปัญหานะครับของพี่เขาหนู เอ่อลมพัดฝ้าเปิดแล้วก็หนูเข้ามาใน คอยเย็นนะครับ แล้วก็ทำให้เปิดแล้วไม่เย็น คอยร้อนอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยว เปิดเบรกเกอร์ดูก่อน ติดไหมเอ่ย ตัวนี้กดปุ่มได้เลยนะพี่
น่าจะนะ แต่เหมือน
ช่างช่างก็จำไม่ได้
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีรีโมท
อ่ารีโมทอยู่ไหนพี่
เอ่อ ตายแล้วเจ้าของห้องไม่เตรียมอะไรเลย
เออ มีสามปุ่มอยู่นะเดี๋ยวแต่ปุ่มเปิดไม่มีเห็น
เดี๋ยวนะจำได้มันมีรีโมทอะ
กดนี่ได้
เหมือนปกติเขาจะเปิดจากรีโมทนะ
อืม ผมก็ว่าเห็นมันมีรีโมทนะ
รีโมทอยู่ไหนรีโมทแอร์
หารีโมทกันครับเดี๋ยว ตัวรับรีโมทน่าจะอยู่นี่นะ
เอาแล้วทำไมไปวางไว้ตรงนั้นล่ะ
โอเคครับนี่ รีโมท
ปกติเหมือนก็น่าจะกดตัวไหนเออแล้วมันติดเลย
โอเคกดคูครับ รวมทำงาน อ๋อนี่เปิดเปิดหนึ่งเลยนะ ต้องเปิดประมาณเบอร์สามนะ โอเคอ่ะไฟไม่ค่อยติดละเบอร์สาม กดกดหน่อยโอเค เปิดติด ได้ข่าวว่าหนูหนูตายด้านในนี้ด้วยนะพี่
ใช่
โอเค
คือได้กลิ่นออกมาจากช่องแอร์อะเจ้าของห้องเลยแงะไอ้หนังสือฟ้านี่ออกมา
อืม แล้วเอาแล้วเอาออกออกยังฮะหนู
ออกแล้ว
หนูออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว
อ๋อนี่ไง อ๋อมันกัดเข้านี่พี่
กัดใช่ไหม
ไม่มันเข้ามาทางนี้ป่ะ อ๋อมันมันจะกัดออกตรงนี้
แต่ยังงงเลยว่ามันเข้าไปได้ยังไงแต่มันตัวเล็กมากเลยอ่ะ
นี่เข้ารูพวกนี้ได้พี่
อ๋อ เฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่กว่ารูพวกนี้นะ
นี่ไงมีรู เหลือ
ตอนนั้นยังงงเลยว่า
เดี๋ยวผมส่องดูรูก่อน
ตอนนั้นยังงงว่ามันเข้าไปได้
มันกัดเข้ามาทางนี้แล้วมั้งเนี่ยข้างล่างนี่แหละพี่
ว่ามันเข้าไปได้ไงเนี่ย
รูล่างพี่รูล่างไม่น่าจะมาจากข้างบนนะเนี่ยรูเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย พี่ต้องหาอะไรอุดไว้ เปิดดูก่อน
ไม่แต่มันอาจจะลงมาจากช่องแอร์แล้วก็มาตรงนี้บ้าง หรือมันเข้ามาจากข้างหลังเหรอไม่
ก็ข้างหลังมั้งพี่หรือว่าหล่นลงมาหรือก็ จะกัดออกไปข้างนอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เพราะปกติมันก็ไม่เคยเข้าจากข้างหลังนะ
อืมเปลี่ยนไปได้หมดพี่
มันมีแต่ลมจริงด้วย
กับตรงนี้มันจะเข้าตรงนี้ได้ไงหนูเนี่ยจะเข้าจะเข้ารูได้แล้วก็ลงมาล่าง
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะตอนนั้นเจ้าของห้องบอกว่า ไอ้อีกตัวหนึ่งที่ตีตายนะ
อืม ดูสายไฟตรงนี้ก็ไม่มีขาดนะ สำคัญคือสาย control นะครับ สีนี้อ๋อนี่ไง อ๋อสายนี่ครับนี่นี่นี่ ตัวนี้เป็น control นะเนี่ย
อ๋ออันนี้คือ เรียกว่าขาดเลยใช่ไหม
ขาดครับขาดเนี่ย
โอ้
อ๋อสายนี้นะครับนี่ control เดี๋ยว สีน้ำเงินต่อกับน้ำเงินนี่นะ เดี๋ยวก่อน อืม
เออมันมีแต่ลมจริงด้วย ไม่เย็นเลย
โอเคนี่ L N N แล้วก็มีคอมนะครับ ที่เป็นนี้ขานี้ ขาเห็นเห็นเลย
อืม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วช่างเห็นแล้ว
แค่เส้นเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ วัดไฟดูก่อน ไฟมาหรือยัง ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไล่เยอะ ช่างจะได้จบงานเร็วนะครับไม่ใช่อะไร
แสดงว่าไอ้เส้นที่ขาดมันคือเป็นตัวทำให้มันเย็นไม่เย็นเหรอ
ใช่เป็นตัวสั่งคอมเพรสเซอร์ด้านนอก อันนี้ไฟเข้านะครับ
อืม
ตัวนี้ N ออกมั้ง อ๋อ N ตัวนี้ไม่ต่อ ต้องวัด N ตัวนี้กับ C อ่ะตัวนี้สั่งแล้วนะครับเนี่ย สีขาวนะครับเป็นคอมเอ่อ control นะฮะ ไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อตัวนี้ เดี๋ยววัดขาคอยไปก่อนก็ได้ ปิดก่อนนะครับ
ก็บวกกับล้างแอร์ทั้งสองเครื่องด้วยนะช่าง
ครับครับครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมแอร์ให้เสร็จก่อนพี่
พอดีเลยเหมือน กำลังคิดว่าจะโทรมาพอดีปะเหมาะ
<laughs> จังหวะเลยจังหวะเลย
เปิดพัดลมให้ช่างก่อน
อ๋อไม่เป็นไรพี่อากาศเย็นอยู่พี่นี่ก็ปอกสายนะครับเดี๋ยวช่างจะวัดโอห์มแล้วกัน
โอเคใช่ไหม
โอเคพี่อากาศอากาศเย็นอยู่ครับ วัดโอห์มคอมเพรสเซอร์ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขา แม็กนะครับ magnetic จับ N เทียบกับขานี่นะครับ จะมีโอห์มนะครับ โอเคขึ้นโอห์มอยู่นะครับ ต่อสายแล้ว โอเค ตัวนี้นะฮะจะเป็นสาย main นะไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับสีดำขาว นี่พ่วงอันนี้เป็น control นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวจับกระแสตรงนี้นะครับ แล้วค่อยไปดูคอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่ง เปิดเบรกเกอร์กัน โอเคมาจะทำเลยนะ เปิดปุ๊บทำเลยนะครับ กระแสขึ้น ห้าจุด สามหนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้ก็อย่างว่าพัดลมต้องเบอร์สาม ใช้ลมแรงหน่อย อันนี้พี่ก็จะให้ล้างแอร์ด้วยนะสองตัว โอเค อ่ะ นี่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยววัดโวลต์ขาออกนะครับ ก็ตั้งไปที่ เอ ซี นะเป็นดิจิตอล ก็จับ N กับ N กับ C นะครับ control นั่นเองอ่ะ นี่ขาออกนะครับเนี่ย สองร้อยสามสิบสองโวลต์นะครับ โอเค อ่ะเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวดูแอมป์ที่เท่าไหร่ตอนนี้ ทำงานสักพักแล้วนะครับ ห้าจุด ห้าจุดห้าห้า นะครับ ตีไว้ไม่เกินหกแอมป์อยู่นะครับ ก็ยิ่งเย็นก็ยิ่งแอมป์เพิ่มนะเดี๋ยวไปดูคอยล์ร้อนหน่อย โอเคครับ ร้อนนะดู โอเค ก็ก็ยังดีอยู่นะฮะ อ๋อฝั่งนี้ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้นะมีปูนอุดอยู่นะครับ เมื่อกี้รอยหนูแทะจะออก
ก็ต้องตัดเข้ามันจะเข้าได้ไหม
ไม่ได้พี่มีปูนโป๊อยู่พี่
มันเข้าได้เนาะตอนออกทำไม
โอเคครับยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ ลมพัดแล้วก็ฝ้าเปิดนะครับของพี่เขาแล้วพี่เขาไม่อยู่บ้าน กลับมาอีกทีก็มีหนูอยู่ในห้อง <laughs> โอเคยังไงก็ระมัดระวังด้วยครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน หวังว่าจะมาจะช่วยกันได้นะครับ โอเคก็คือเปิดติดแต่ว่าคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะการนี้